ถาม คนที่ติดหนี้การพนัน แล้วมายืมเงินเรา เพื่อไปปลดหนี้ เราควรทำอย่างไรคะ ตอบ ถ้าให้เขาแล้วทุกข์ การให้นั้นเป็นการเบียดเบียนตนเอง กุศลเกิดน้อยหรือแทบไม่เกิดเลย เพราะเราจะภาวะพะวงว่าเขาจะเอาเงินมาคืนหรือเปล่า และในช่วงที่เรารอเราจะรอด้วยความทุกข์ทรมานใจ เราจะรอด้วยความปรามาสเขาตำหนิติเตียนเขา นั้นการให้นั้นก่อบาปกับเราตั้งแต่วินาทีแรกที่เราให้เลย อันนี้เป็นจุดที่ให้พวกเราไปคิดดูนะครับ ถ้าใจเราใหญ่กว่าเงินนะเราจะสละเงินได้ ง่ายๆไม่บีบเค้นมาที่ใจ แต่ถ้าใจเราเล็กกว่าเงินนะเราสละเงินออกไป มันก็จะเกิดความ อึดอัด เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวนะครับภาวะพะวงเป็นเรื่องธรรมดา นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ให้เราลองดู ไม่มีสูตรสำเร็จกับคำตอบเรื่องนี้หรอกนะ เราสังเกตดูเวลาผมตอบปัญหาพวกเราเนี่ยในเรื่องที่มันมีมิติที่ซับซ้อนเนี่ย ผมจะไม่ฟันธงในทันทีนะ ทำไม เพราะมันขึ้นอยู่กับดวงจิตดวงใจดวงนั้นจริงๆมันเป็น สภาวะที่ต้องพิจารณาอย่างแยบคายอยู่พอสมควรนะครับ ตอนสมัยผมเรียนหนังสือนะ นั้นทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย ก็ มันมีหลายๆวิกฤตการเงินนะครับการเมืองเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ก็ได้ญาติ ท่านหนึ่งนะครับของทางคุณแม่เนี่ยท่านอุ้มเอาไว้ให้ไม่ล้ม ผมนะ จนกระทั่งว่าใช้หนี้ใช้สินเขาหมดเนี่ย มาถึงวันนี้เนี่ยผมยังไม่ลืมบุญคุณครั้งนั้น บอกกับท่านว่า จะจำไปจนวันตาย และถึงแม้ว่าจะ ไม่สามารถตอบแทนคืนได้ หรือ ตอบแทนคืนได้ไม่เท่า ก็จะขอระลึกไว้ไม่ลืม ฉะนั้นช่วยคนดีๆหนึ่งคนเนี่ยเขาจำจนวันตายจริงๆนะท่านทั้งหลาย มันมีอยู่ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาแล้ว เราตอบแทนคืนท่านไม่ได้เนี่ย ท่านสิ้นอายุไปนะครับตายไปก็ได้ไปทำคืนกับลูกกับหลานของท่านอีก รับรองได้ชดใช้กันแน่ทั้งในชาตินี้และในชาติภพหน้านะครับก็ต้องได้มาตามใช้คืนกัน ฉะนั้นการให้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การได้บุญหรือไม่ได้บุญนะมันเป็นเรื่องของการยังบุญคุณให้เกิดในหัวใจกันด้วย มีภาวะที่เป็นภาวะธรรมชาติหนึ่งเรียกว่าบุญคุณต่อกันด้วย ก็พิจารณานิสัยเขาดูนะครับ เขาเป็นบุคคลที่สมควรช่วยไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่า อยากให้หรือไม่อยากให้ก็ตามก็พึงให้ คือการกระทำกตัญญูตาคุณต่อบิดามารดาหนึ่ง การสงเคราะห์ญาติหนึ่งฟังดีๆนะ พระพุทธเจ้าให้สงเคราะห์ญาตินะอยากให้หรือไม่อยากให้ก็ตามก็พึงกระทำครับ กระทำต่อบิดามารดากระทำต่อญาติพี่น้องของตน นั่นแหละตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากให้คนที่ถามเนี่ยใจประกอบดูนะ เรื่องนี้ทั้งหมดทั้งปวงเลยเนี่ยมีหลักคิดอยู่ตามนี้แหละครับ ว่าให้แล้วต้องไม่ทุกข์ หรือแม้ทุกข์เป็นทุกข์อันสมควรที่จะรับคือเป็นประโยชน์เป็นทุกข์ในเบื้องต้นใช่ แต่ว่ามันจะดีในท่ามกลางแล้วว่าจะดีในบั้นปลาย คือถ้าช่วยคนคนนี้เนี่ยถ้าเราเล็งเห็นอนาคตก็ได้นะ แล้วเขาพ้นนะครับโอ้คนคนนี้แหละจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับอีกเยอะเลย ช่วยเลยนะครับ เพราะว่าการช่วยของเราครั้งนั้นเท่ากับเราได้ สร้าง บุคคลผู้เป็นบุคคล ที่จะเปลี่ยนโลกบุคคลที่จะ เกื้อกูลคนอื่นต่อไปได้ มันก็จะเกิดกุศลใหญ่ แล้วก็ในแง่มิติที่พูดไปแล้วว่าใจซุกอยู่กับสิ่งใดจะไม่กล้าสละสิ่งนั้นนะครับ ใจซุกอยู่ใต้เงินก็ไม่กล้าสละเงินหรอกมันต้องใจใหญ่กว่าเงินมันถึงจะกล้าสละออกไปได้ แต่อย่างที่บอกพวกเราปุถุชนกันนั่นทั้งหลายอาจารย์เอาโวหารอาจารย์เอาวาทะในแง่นั้นแง่นี้มาเล่ามากมายขนาดไหนก็ตาม เราก็ไม่ได้เอามาคิดหรอกถ้าหากว่ามันเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟนะครับ เพราะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองไง ถ้าคนอยากจะให้เนี่ยไม่มีคำถามนี้นะ ถ้าคนที่คิดจะให้มันให้ละนะครับแต่พอมีคำถามนี้เพราะมันไม่แน่ใจ ก็คือใจเรายังไม่ใหญ่พอนะครับเรายังไม่แน่ใจในการที่จะให้ พอไม่แน่ใจในการที่จะให้แสดงว่าการให้นั้นเป็นทุกข์แล้วนะครับนี่ตีง่ายๆเลย อีกวิธีหนึ่ง ถ้าอยากจะให้เขาจริงๆนะครับอยากจะช่วยเขาจริงๆแต่ตัวเราเองก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะได้เอาเงินกลับมาคืนเราตอนไหนหรือว่าเขาจะไปเป็นคนดีไหมหรือว่าเขาจะไปรอดไหมอะไรก็ตามแต่ใจเราอยากช่วย ก็ให้ช่วยเท่าที่เราช่วยแล้วไม่ลำบาก ทำยังไงที่บอกว่าช่วยแล้วช่วยไม่ลำบาก ก็สมมติว่าเขาขอยืม100,000แต่เรามีน้อยอ่ะเราให้100,000เราลำบากแน่นอนแต่เราให้ลักษณะที่ให้ไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราไม่บีบเค้น คือแม้กระทั่งว่าหนี้มันหลุดมันสูญไปก็จะไม่เดือดร้อน นะครับคือก็บอกเข้าไปตรงๆว่าให้ได้ 5,000 ให้ได้10,000นะ ครับเพื่อให้เราได้ยังคุณค่าของการให้ให้ได้ ให้เราได้มีโอกาสได้เป็นผู้ให้ แต่ไม่ทุกข์ ไม่บีบเค้นนะครับหนี้ศูนย์ก็หนี้ศูนย์เนี่ยผมใช้วิธีแบบนี้นะ ผมให้เท่าที่ผมมีนะครับ แต่ก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่ใจมันใหญ่ มีหลายครั้งที่ใจมันใหญ่กว่า ความรู้สึกว่า จะต้อง ให้เพียงแค่เล็กน้อยนะครับขวนขวายมาหามาให้ก็มีแต่เป็นบางกรณีไป ทุก <laughs> ไม่ได้คืนก็เยอะนะ ได้คืนก็เยอะยังกัลยาณมิตรให้ตั้งอยู่ได้นานเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมาอีก5 ปี 10 ปีก็มีนะครับ นั่นแหละหลายเหตุผลนะลองเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าให้ก้อนใหญ่แล้วเราเจ็บปวดเราทุกข์ทรมานเราบีบเค้นก็ให้ก้อนเล็กๆที่เรารู้สึกว่าหนี้ศูนย์ก็ไม่เป็นไร เพราะเงินถ้ายังอยู่ในมือของเรามันเป็นของเรา แต่ถ้าหากว่าหลุดออกจากมือของเราไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ของเราแล้วนะครับ ไม่ใช่ของเราแล้วฉะนั้นตอนที่มันยังอยู่ในมือของเราเนี่ยมันยังเป็นของของเราเนี่ยสิทธิ์และอำนาจของมันเป็นของเราเต็มที่ ฉะนั้นพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีนะ ทำอะไรไปให้มันเป็นเหตุแห่งความสุขสิ่งนั้นจะเป็นกุศลสิ่งนั้นจะเป็นบุญนะครับ ทำอะไรไปให้เป็นในแนวทางชำระชะล้างจิตใจไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนเป็นไปเพื่อประโยชน์คนอื่นเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อปัจจุบันเป็นไปเพื่อประโยชน์อนาคต เอาหลักนี้มาจับนะเอาหลักนี้มาจับก็จะเห็นว่าอ๋อถ้าเราให้เงินก้อนนี้ไปเกิดอนาคตหนี้ศูนย์เราลำบากครอบครัวเราสามีก็จะว่าเราได้ลูกเราก็จะเสียโอกาสที่ดีๆเงินเก็บในครอบครัวมันก็จะลดลงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องให้ นะเพราะว่าเราเอาหลักเกณฑ์สอบของพระพุทธเจ้ามาจับแล้วนะครับ รักษาอะไรไว้ก็รักษา ไว้รักษาสัมพันธ์ได้ก็รักษาแต่ถ้าต้องเสียความสัมพันธ์และต้องรักษาเพียงหนึ่งอย่างให้เลือกรักษาใจนะครับ ผมเชื่อว่าคนมายืมก็เข้าใจได้นะ เข้าใจได้ว่าเราไม่มีที่จะให้หรือว่าเราลำบากใจที่จะให้เขา นะครับผมว่าไม่เกินคนดีๆเนี่ยเขามีสติปัญญาเข้าใจได้นะครับว่าโอ้เขาไม่มีถ้าเขามีเขาก็คงให้ นะ แล้วก็สอนเขาให้ธรรมทานก็ได้นะตั้งปรารถนาตั้งอธิษฐานไว้นะขอให้มีคนมาช่วยขอให้มีทางออก และก็ให้เลิกพฤติกรรมการพนันนั้นโดยเด็ดขาดนะครับ มันไม่น่าไว้ใจจริงๆเนี่ย นะ คือเอาเงินไปล้างหนี้การพนันนะครับ เป็น ความสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควร นะ แต่ว่าอย่าฟังคำประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับให้เอาเหตุสรตะหลายๆแง่มุมหลายๆด้านมาวิเคราะห์แล้วเลือกที่มันเป็น the best choice สำหรับตัวเองนะครับที่เหมาะกับตัวเองเพราะว่าคนที่ถามเนี่ยจะรู้แง่มุมมากกว่าอาจารย์เพราะเขาให้คำถามมาสั้นๆแล้วเขาก็จะรู้ว่าลูกหนี้ที่จะมายืมเป็นคนยังไงอะไรยังไงนะครับนั่นแหละท่านจะมีข้อมูลอย่างนั้นอาจารย์ให้เกณฑ์สอบแบบนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ